สวัสดีครับทุกคนทำงานกับเที่ยว เรื่องเดียวกันครับ อยู่กับผมหนึ่งกรีรพันธ์ ตอนนี้อยู่ที่ จังหวัดนครนายกครับผม เดี๋ยวจะพาไปเที่ยววัดเก่าอีกแหละ ที่นี่ก็คือวัดดงฮะ ที่นี่มีศาลเจ้าพ่อขุนด่านด้วยครับ แล้วก็มีพระอุโบสถเก่า เรียกว่าพระสามพี่น้องครับ สมัยก่อนนู้นก็ เข้ามาค่อนข้างกันดารผมไม่ได้มา10 กว่าปีแล้วฮะ ข้างหน้าตรงนี้เป็นโรงเรียนตรงนี้ถนนก็พัฒนาขึ้นเยอะแล้วครับ ด้านซ้ายมือนี่แหละ คือวัดดงครับผม ไปเลยครับ ทางเข้าวัดดงครับ วัดดงนี่ก็ติดกับวัด อุดมธานีครับ เป็นวัดหลวง อยู่ติดกันข้างๆนี่แหละด้านหลังเป็นสวน สมัยก่อนนี่เป็นทางเดินไม้นะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย ยังไม่มีถนนถนนจะน้ำท่วม ก็เดินเหมือนข้ามห้วยฮะ ไปหาโบสถ์เก่าตรงนู้นครับ ส่วนศาลเจ้าพ่อ ก็อยู่ด้านหลัง ตอนนี้ได้รับการพัฒนาครับ ดูฮะแต่ว่าก็น้ำก็ยังขังนะครับ ผมมาหน้าฝนเดือนกันยาครับ ต้นเดือนกันยา ไปชมด้านในโบสถ์เก่ากันครับ วิหารหลวงพ่อสามพี่น้องครับผม ด้านข้างนี้ก็เป็นพระ อุโบสถหลังใหม่ครับ ไม่ได้เปิดแล้วฮะแต่ว่าหลังเก่าได้เปิดให้ชมครับ อยู่ด้านซ้ายมือ ตรงนี้ครับ ไปหลังเก่ากันครับ ผมจอดรถด้านหลังโบสถ์ฮะตอนนี้ก็ หลวงพ่อก็ ทำความสะอาดโบสถ์อยู่รอบๆโบสถ์มันเป็นตะไคร่น้ำครับ อาจจะลื่นล้มได้ ฝนตก หลายวัน เดี๋ยวเข้าไปดูฮะ รอบๆวัดมันอยู่ริม แม่น้ำนครนายกครับคือต้นยางนี่เต็มไปหมดแล้วครับ ดูฮะ ต้นยางต้นตาล เต็มไปหมดฮะ ดู ริมแม่น้ำนครนายกครับ ตรงเนี้ย เดี๋ยวเข้าไปชม พระวิหารหลวงพ่อสามพี่น้องครับ สันนิษฐานนะครับที่นี่สร้างก็ ปลาย อยุธยานู่นนะครับ รัตนโกสินทร์ตอนต้นสมัยผมมานี่ยังไม่ได้รับการบูรณะฮะ ทรุดโทรมมากๆครับ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วตอนนี้ก็กรมศิลปากรก็ได้มาทำการบูรณะเรียบร้อยครับ เมื่อปี52ครับ เนี่ย บอกไว้ตรงนี้ เข้าไปครับ เข้าได้ในเลยครับ ภาพเขียนสีหรืออะไรก็ไม่เหลือแล้วนะฮะ พุทธรูปเก่าแก่ครับองค์หลวงพ่อครับผม สามพี่น้องฮะ1 2แล้วก็3ด้านนี้ครับ ที่นี่เขาก็มีประวัตินะครับ ก็หาอ่านได้ วิกิลิกได้ครับ เก่าแก่แน่นอนครับที่นี่เดี๋ยวเริ่ม องค์หลวงพ่อก่อฉาบถือปูนก็เริ่มผุพังแล้วครับ ต้องได้รับการบูรณะใหม่อีกครั้งเพราะมีเป็นปูนปั้นนะครับที่นี่ เสาไม้โบสถ์อันนี้ความชื้นฮะเนี่ย ผุก่อน ตามกาลเวลาครับตอน ยังไม่ได้รับการบูรณะโทรมกว่านี้ฮะ นี่เสาไม้ โครงสร้างไม้ครับที่นี่ มีวัดอยู่ข้างๆนะครับวัดอุดม เดี๋ยวไปดูครับโอโซมากเหลือแต่อิฐถือปูนครับแต่เป็นวรวิหารนะติดกันวัดนี้วัดดงกับวัดอุดมก็อยู่ติดกันครับ ด้านหลังก็เป็นแม่น้ำ นครนายกฮะ ก็มีสวนชาวบ้านติดแม่น้ำด้วยตรงนี้ วัดเก่าเยอะครับที่นครนายก บูรณะแล้วก็ยังต่ำฮะตอนนี้ ต่ำกว่าพื้นฮะเวลาฝนตกน้ำก็ไปขังข้างใน เกิดตะไคร่น้ำความชื้นฮะมันจะผุก่อนง่าย เดี๋ยวไปดูด้านหลังครับ ศาลเจ้าพ่อขุนด่านและแม่ตะเคียนครับ ตัวนี้เป็นหอระฆังแล้วก็ เรือนกุฏิสงฆ์ไม้เก่าครับ สังเกตนะฮะร่มรื่นมากครับ ป่ายางล้วนๆครับเป็นร้อยๆต้นครับที่นี่ ดูฮะ ต้นไม้ ล้วนๆฮะ ร่มรื่นมากๆครับ พอได้รับการบูรณะดูแลก็สวยงามครับกุฏิสงฆ์ครับสวยงามมากครับ ตรงนี้ฮะ ศาลเจ้าพ่อขุนด่านครับตรงนี้ เดี๋ยวเข้าไปดูครับ ด้านข้างก็เป็นเจ้าแม่ตะเคียนทอง ศาลเจ้าพ่อขุนด่านครับ ด้านหลังเป็นแม่น้ำนครนายกครับ ด้านหลังวัดก็มีเรือนกุฏิสงฆ์อะหลังเก่าเนี่ย ตัวนี้ก็ต้นแม่ตะเคียนครับ ต้นตะเคียนใหญ่มากครับตัวนี้ มีศาลเจ้าแม่ตะเคียนตรงนี้ครับผม ศาลเจ้าพ่อขุนด่านครับผม มาขอโชคกับเจ้าพ่อขุนด่านครับ โอเคครับเพื่อนๆ มีโอกาสก็มานะครับ ที่นี่วัดดง เมืองนครนายกครับผม ทำงานกับเที่ยวเรื่องเดียวกันครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย